ฮสวัสดีทุกคนนะครับ ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกคนเลยนะอ่าไหนๆก็วันวาเลนไทน์ทั้งทีนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีเกมมานำเสนอทุกคนเลย นั่นคือเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ คือตอนนี้เนี่ยทางเกมเขาก็จะมีกิจกรรมวาเลนไทน์นะทุกคน วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คือกิจกรรมวาเลนไทน์นี้เนี่ยเพื่อนๆก็แค่จับคู่นะครับกับเพื่อนหรือไม่ก็แฟนก็ได้นะครับ ช่วยกันทำภารกิจนะครับเพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษเลย ก็จะมีชุดกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับแล้วก็สัตว์ขี่จากกิจกรรมวาเลนไทน์และที่สำคัญนะครับยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยนะครับถุงวาเลนไทน์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอันนี้เนี่ยจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์เลย โดยถุงหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นของเรานะครับอีกถุงหนึ่งเนี่ยก็จะให้เพื่อนหรือว่าให้แฟนก็ได้นะ อันนี้เนี่ยเขาก็จำกัดการซื้อแค่ สาม ชุดเท่านั้นอ่ะและสุดท้ายนี้เนี่ยทาง ROX เนี่ยเขามีแจก gift code ด้วยนะ เป็นโค้ดไอเทมสำหรับช่วงวาเลนไทน์เพื่อนๆก็สามารถไปกรอกโค้ดได้นะตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลย
วิธีการเติม gift code นะครับ เพื่อนๆก็ไปเมนูตั้งค่า หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็กดปุ่มที่รับแพ็คได้เลยกรอกโค้ดอย่าลืมกดปุ่มรับด้วยนะ ไอเทมก็จะส่งไปที่จดหมายของเรา
อย่าลืมมาดาวน์โหลดเข้าร่วมกิจกรรมวาเลนไทน์ด้วยกันนะ Ragnarok X Next Generation ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคน
สวัสดีนะครับ พวกเรากลับมาอีกแล้วทุกคนคิดถึงพวกเรากันไหม ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox นะครับ ใน map Five Nights at Freddy Tycoon นั่นเอง เย้ อ๋อคุณยายบอกแง่ฉันไม่ชอบ Freddy เลยอ่ะ นี่คุณยายดู Freddy นะสิ เห็นมาน่ารักจะตาย อันเนี้ยเขาเป็นคนดีนะ Freddy อันนี้เนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะมาสร้าง tycoon กันดีกว่า นี่ครับ Freddy เราอยู่ตรง Freddy นะครับ ส่วนคุณยายไปอยู่ตรงชิก้านั่นเองตรงโน้นโห อ่าโอเค เราเข้ามาก่อนนะครับ น่าจะเหมือนทั่วไปนะ เราเข้ามาจองพื้นที่ ตรงนี้น่าจะเป็นธนาคารโอเค ตรงนี้ยังเก็บเงินไม่ได้ใช่ไหมอ่างั้นเราต้องวางก่อนใช่ไหมอันนี้ฟรี อันนี้ เจ็ดสิบห้า เหรียญวางได้ถึง อ๋อ ตัวนี้ผลิตเงินนะครับอ่าโอเค ดูก็จะมีเงินโผล่ออกมา ฝั่งนี้เราก็มาเก็บนะครับ เงินก็จะขึ้นมา จะดึงเรียบร้อย สร้างกำแพงก่อนเลยวะปึ๋งกำแพงกันนะครับ การพวกเอ่อ Five Nights ตอนกลางคืนมานะครับ พวกมูลทั้งหลาย ตรงนี้ทางเข้าฟึบเรียบร้อยประตู จึงสร้างอีก นี่โอ้โหเป็นลาย นี่ไง เหมือนใน Five Nights เลยพวกเรา หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญต้นไม้นะครับตรงนี้โอ้โหต้นไม้แพงมากตอนนี้เหลือเงินอยู่ พันสี่ร้อย ยังได้อยู่พวกเราเดี๋ยวนะแล้วเราจะผลิตเงินให้เพิ่มยังไงอ่ะมีคูณสองนะครับแต่ว่าคูณสองเรามีแล้วนี่ปึ้งวางก่อนอ่ะวางล้อมรอบเลยทุกคนตรงนี้หมดแล้วต้องไปอัปเกรดนะครับกำแพงเรียบร้อยจึ๊บอันนี้มันห้องอะไรเอ่ย Factory นะครับโรงงานผลิตอะไรสักอย่างห้องเก็บของเหรอขอแสงหน่อยจึงอ๋อนี่เสียตังค์นะครับห้าร้อย cash อันนี้วางไม่ได้พวกเราเสียตังค์ยี่สิบห้าเหรออ่ะไหนลองซื้อสิจึงอ่ะมานี่ไงมาแล้วสี่ร้อยห้าสิบเงินไม่พอมาเก็บเงินก่อนจึงเรียบร้อยนะครับอ๋อรู้แล้วตอนแรกถามหาเงินเพราะว่าเงินไม่พอนี่เองฟึบเจ็ดร้อยห้าสิบผลิตตุ๊กตานะครับของ Five Nights at Freddy เป็นไงล่ะจึงวางก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้เงินเพิ่มใช่หรือเปล่าปึ๊บออกไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะมีดาบด้วยเหรอมอนตี้แล้วเราก็ถือนี่ดาบมอนตี้เป็นไงล่ะฟันฟึบฟึบฟึบนี่เหล่าร้ายไม่มีทางมายุ่งกับฉันได้หรอกค่ะนี่คือโรงงานผลิตตุ๊กตานะครับไปกันต่อปึ๊บข้างนอกอันนี้วางก่อนที่นั่งนี่มีคนมานั่งแล้วโหชุดสไปเดอร์แมนไปต่อนะครับตอนนี้มีร้อยสิบเฮ้ยพอพอพออันนี้ถึงวางเรียบร้อยอันนี้ไม่พอแล้วรับเงินก่อนถึงพันแปดนะครับแล้วก็กระโดดข้ามมาเลยจึบเลเวลสองยาวไป carpet จึบโต๊ะฟึบวางดูซิว่าห้องนี้จะเป็นห้องอะไรเอ่ยห้องทำงานแน่เลยพวกเรานี่เรียบร้อยอ๋อห้อง Security ปะเนี่ยถ้ามีกล้องวงจรปิดนี่ใช่เลยพวกเรามีน้ำดื่มนะครับเต็มไปหมดเลยเออเดี๋ยวนะพันแปดวางได้อยู่ประตูใช่ด้วย Security ห้องนี้วางกระจกนะครับนี่กระจกทึบทีนี้ก็เรา Freddy ก็เข้ามาไม่ได้แล้วปึ๊บปิดประตูเปิดประตูอ่าโอเค วางกำแพงต่อนะครับถึงกำแพงวางล้อมรอบเลยตังเหลือห้าสิบหกต้องไปเก็บแล้วพวกเราตรงนี้จึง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 มาเก็บตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อยได้ตั้ง สี่พัน แน่เอ๊ะตรงนี้อะไรอะโปสเตอร์หกสิบห้าเหรียญนี่โปสเตอร์อย่างเท่พวกเราโอเคไปกันต่อนะครับยาวๆไปจึ๊บร้อยหกสิบโอ้อันนี้สุดเท่วางก่อนวางให้หมดจึงกำแพงกำแพงยังไม่เสร็จนะครับ paint ก่อน paint สีใหม่จึ๊บบล็อกกล่องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตกใจตุ๊กตาสนิมใหม่นะน่าจะเป็นห้องเก็บของนะครับตรงนี้โอเคเปิดประตูเข้ามาเออจึ๊บวางด้านหลังนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวขอวางให้เสร็จก่อนมีตังอยู่พันละสองร้อยปึ๊บวางไปเรื่อยๆนะครับน่าจะเหมือนในเกมเลยทุกคนมันจำลองมาวางเหมือนในเกมเลยเข้าท่อได้ปะไม่ได้โอเคเรามาฝั่งนี้บ้างฮึบกำแพงประตูกำแพงไม่แพงนะครับสองร้อยแต่ว่าอย่างอื่นแพงมากมาเก็บเงินต่อตรงนี้เรียบร้อยเก็บเงินแล้วเราก็ไปต่อแง่สวัสดีเหมือนห้องตรงนี้ยังไม่มีนะเดี๋ยวขอสร้างด้านหลังให้เสร็จก่อนไม่รู้ว่าคุณยายเป็นยังไงบ้างเอ๊ะเดี๋ยวนะหมดแล้วเหรออ๋อข้างในยังมีอยู่ต้องสร้างได้ทีละห้องนะครับวางกล่องนะครับที่เก็บของฟึบเป็นท่อตรงนี้จึงจึงวางไฟหน่อยให้มีแสงสว่างนะครับโอ้ยเรากลายเป็น Freddy แล้วพวกเรานี่ไงแปลงร่างได้เนี่ยดูโอ้สุดเท่ นี่โชชิก้าอ๋อมีสี่ตัวพอดีนี่อะเป็น Freddy ละกันอย่างเท่อ๋อเป็นห้องเปลี่ยนชุดนะครับเป็นมาสคอตเป็นหุ่นเอ้ยเข้าท่อได้เหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างกำแพงให้เสร็จก่อนถึงไม่น่าเชื่อตื่นเต้นสุดๆไปเลยทุกคนดู Freddy น่ารักมากจึงจึงจึงวางก่อนโอ้ยตังหมดเข้าท่อปุ๊บ teleport อ๋อ teleport ออกมาตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้ได้อ๋อ get แล้วนี่แล้วก็มารับเงินตรงนี้นะครับเรียบร้อยได้เงินแล้วอ่าแล้วเราก็เข้าท่อไปเลยเดี๋ยว <laughs> ดูท่าเดินตึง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 เข้ามาปึ้งเข้ามาแล้วตรงนี้ประตูนะครับอันนี้ทำอะไรได้อะกดไม่ได้นะครับบริเวณนี้โอเคมาด้านหลังบ้างสร้างกำแพงตรงนี้ดูเหมือนว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะมาลุ้นกันว่าห้องนี้เป็นอะไรนะครับใครเดาถูกบ้างว่าห้องนี้คืออะไรเอ่ยจึงจึงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าห้องนี้คืออะไรแต่ว่าเสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวนะมันไม่มีอะไรเลยห้องนี้ออกมานะแล้วก็ตรงนี้นะครับกำแพงเก่าวางล้อมรอบเลยนะครับแต่ว่าไม่มีโรงอาหารนะตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยห้องกว้างอย่างนี้วางพายก่อนเป็นท่อฟึบท่อสนิมเขอะเจอโปสเตอร์อ๋ออันนี้ภาคเก่ามันรวมทุกภาคเลยอยู่ในนี้เนี่ยฟึบวางกำแพงนะครับจึงเก้าอี้เก้าอี้เหมือนคุณยายแกรนนี่เลยเนี่ยจึงแล้วตรงนี้เก้าอี้โอเคฝั่งนี้ฟึบกำแพงล้อมรอบจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาให้หมดนะครับตรงนี้ดูพวกเราฟึบมันจะขยายไปถึงไหนเนี่ยจึ๊บอันนี้กำแพงล้อมรอบโอ้เก้าอี้ตกแล้วใครก็ได้มาช่วยเก็บหน่อยจึ๊บจึ๊บฝั่งนี้อ่ะล้อมรอบเลยเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะพวกเราฮึบฮึบฮึบวางให้หมดนะครับตอนนี้ตังเหลือพันสี่ยังพออยู่นะโอเคเรียบร้อยแล้วว้าวแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับเหมือนเขาวงกตเลยพวกเราดูสิโอ้ตังหมดแล้วเราออกยังไงเนี่ยเอาออกไม่ได้ละกระโดดข้ามได้ไหมไม่ได้ <laughs> โอ้เห็นหน้าแบบว่า Freddy อยู่ฝั่งโน้นด้วยอ่ะพวกเราสงสัยต้องเดินออกแบบธรรมดาแล้วจึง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 เดินออกมาทางนี้ปึ๊บมุดท่อฮึบเอ้าออกไม่ได้เดี๋ยวนะหลงทางแล้วเนี่ยปึ๊บออกมาทางนี้ปึ๊บทางนี้โอเคมาทางนี้นะครับแล้วก็เก็บเงินจึงแต่ว่ามันลัดตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยเนี่ยมันน่าจะทะลุได้อะนะแต่ทะลุไม่ได้นะครับถือดาบได้ไหมถือดาบได้โอเคข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้นะครับขอเก็บเงินก่อนจึงแล้วก็ไปทางนี้ปึ๊บหมุนมาตรงนี้มีกล้องไหมเปิดจอได้ไหมโอ้ยนั่งได้นี่นั่งได้นะครับแล้วก็รับเงินเป็นยามอยู่ตรงนี้แล้วก็มาห้องนี้ทะลุมาตรงนี้ทะลุมาตรงนี้อีก teleport ปึ๋งโอ้โหไกลมากพวกเราฝั่งนี้เติมไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ tycoon หมดแล้วเหรออย่าบอกนะว่าอ๋อยังมีอยู่ตรงนี้จึงยังไม่หมดนะครับเรียบร้อยนี่อะไรอ่ะว้าว ไม่นะกลายเป็นร่างมารแล้วว้าวนี่พวกเราเราต้องไปหลอกพวกมนุษย์ก่อนแล้วอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วจึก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 เดินมาก่อนออกไปหาเพื่อนๆข้างนอกดีกว่าฟึบฟึบฟึบไปหาชิก้าดีกว่าฟึบ teleport จึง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 ชิก้าอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมี Moon กับ Sun ด้วยเนี่ยตรงเนี้ยอ๋อเสียนะครับเสีย Robux โอเคเดี๋ยวนะเราเดินมาข้างนอกตรงนี้เอ๊ะตรงนี้มีที่วางอยู่นี่ไงจึบอ๋อขึ้นชั้นสองได้เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็น Moon ดีกว่านี่ Moon ปึ๊บเราใจดีนะครับเปลี่ยนเป็น Moon เอานี่มัน Sun ไม่ใช่ Moon เดี๋ยวนะพอเราซื้อแล้วไปไหนอ่านี่เป็น Sun แล้วถ้า Moon ก็คือตัวนี้นะครับอ่ะนี่ใจดีเห็นไหมหน้ายิ้มแต่ว่าข้างบนเหมือนไม่มีอะไรแล้วนะหรือว่าต้องอ๋อนี่ไงเหยียบได้จึบเหยียบเป็น auto นะครับขึ้นมาตรงนี้อ่าชั้นสองแล้วพวกเราโอเคไปต่อยาวๆเลยฟึบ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 เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมแกรนนี่ซะแล้วเออไปเยี่ยมบ้านคุณยายแกรนนี่ก่อนดีกว่า สวัสดีชิก้ามาเยี่ยมแล้วชิก้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อจะฟันทำไมเล่าโอ้แกรนนี่ โอ้ แต่ละคนนี่เราต้องกลับร่างใหม่เลยไหนๆก็เมื่อกี้เป็น Sun แล้วใช่ไหมลองเป็น Moon บ้างดีกว่าอ่าเป็น Moon เป็นร่างแบบชั่วร้ายนะครับ Moon นี่มาแล้วนี่เป็น Moon นะครับแต่ว่า Sun น่ารักกว่าฟึบแงพี่แง Sun เห็นไหมมอนตี้ตามมาเร็วว่าแต่เล่นกีตาร์อยู่นั่นแหละโอ้คุณยาย <laughs> คุณยายไม่เป็นชิก้าเนี่ยแล้วคุณยายไปยิงมอนตี้ทำไมเล่าโอ้เดี๋ยวนะห้องโอ้ชั้นบนสุดยอดมากดูคุณยายโอ้คุณยายสร้างเสร็จไวมากเลยนี่ไงอันนี้เป็นของอะไรอ่ะลอสซี่เหรออันนี้ชิก้า Freddy นะครับมอนตี้ก็คืออันนี้โอ้ที่แต่งหน้านะครับที่แบบว่าเหมือนทำการแสดงอะไรต่างๆโอเคอีกห้องนึงอ่ะห้องนี้มีเก็บตังค์ด้วยเหรอเนี่ยว้าวสุดยอดเลยเป็น space นะครับห้องสะท้อนแสงสุดยอดมากไปไปกันต่อมาอีกห้องหนึ่งว้าวนายสนุกมากสนุกมากเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ยห้องรับประทานอาหารนะครับเอาไว้มา meeting กันกับพวก Freddy นะครับนี่เป็นไงโอ้สุดน่ารักมากโอ้มอนตี้มาอีกแล้วคุณยายทำอะไรเนี่ย <laughs> มาต่อนะครับตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวอันนี้เหยียบได้ด้วยเหรอ ไม่คุณยายแปลงร่างเป็นกระต่ายแล้วนี่ครับอันนี้เป็นแท่นเหยียบนะครับเอาไว้แบบโชว์การแสดงต่างๆพวกเรามายืนตรงนี้แล้วเรียงรายกันนี่เราจะปิดคลิปให้ท่านผู้ชมแล้วโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปเอ๊ะแต่ว่านะเราไม่ได้ไปปิดข้างหน้าเลยไปปิดข้างหน้าดีกว่านี่เห็นนะเป็นซันเดินนี่อ่ะนี่ปิดตรงนี้ดีกว่าสุดเท่กว่าโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป Five Nights at Freddy แบบ tycoon นะในเกม Roblox ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะแล้วก็ก่อนจบเนี่ยมาดวลกันมะแกนี่บอกฉันไม่ดวลฉันจะยิงเลยไม่แกดี้อย่ายิงโดไม่แกดี้ โอ้พวกเราแกดดี้